บ้านเดี่ยวใหม่ใกล้ทางด่วนด่านจตุโชติ2โครงการจากแสนสิริค่ะ ที่บุราสิริจตุโชติและสราญสิริจตุโชติในจตุโชติคอมมูนิตี้ค่ะ บุราสิริจตุโชตินะคะ บ้านเดี่ยวสไตล์ New England Colonial กับแบบบ้านมอเรนหลังใหญ่หรูหรา พื้นที่ใช้สอย 384 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ 1 ห้องแม่บ้านค่ะ ภายในบ้านกว้างนะคะ มีมุมนั่งเล่นพักผ่อน 2 จุด ฟังก์ชันลงตัวค่ะ ครัวไทยแยกส่วนชัดเจนต่อเนื่องกับโซนแม่บ้าน ชั้นล่างมีห้องนอนรองรับผู้สูงอายุมาพร้อมห้องน้ำในตัว ชั้น 2 มีมุมอเนกประสงค์จัดการใช้งานได้หลากหลาย และมีอีก 4 ห้องนอน Master Bedroom เนี่ยห้องกว้างค่ะ ได้วิวด้านหน้าบ้านพร้อมระเบียงขนาดใหญ่ พื้นที่ Walk-in Closet เชื่อมกับห้องน้ำส่วนตัวที่มาพร้อมอ่างอาบน้ำ ห้องนอนที่ 2 ก็ได้วิวด้านหน้าบ้านค่ะ ห้องกว้างเหมือนกัน มีห้องน้ำในตัวและ Walk-in Closet ส่วนห้องนอนที่ 3 และห้องนอนที่ 4 อยู่โซนด้านหลังบ้านค่ะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวและพื้นที่ Walk-in Closet เหมือนกันค่ะ โครงการได้บรรยากาศรีสอร์ทค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนมีกลิ่นอายสไตล์อังกฤษชนบท ส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า 5 ไร่ คลับเฮาส์ที่เปิดรับวิว 2 ฝั่ง ทั้งทะเลสาบและสระว่ายน้ำกับสวนสวย พร้อมฟังก์ชันอื่นๆ ครบ รองรับทุกกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวค่ะ สราญสิริจตุโชตินะคะ บ้านเดี่ยวดีไซน์ Urban Farmhouse กับแบบบ้านคาเลนดูล่าค่ะ พื้นที่ใช้สอย 244 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ ภายในบ้านได้บรรยากาศความเป็นส่วนตัวค่ะ มุมนั่งเล่นรับแขกเปิดรับวิวสวนข้างบ้าน พร้อมฟังก์ชันพิเศษ bay window ค่ะ ครัวไทยแยกส่วนใช้งานได้สะดวก ชั้นล่างมีห้องนอนด้วยนะ และมีห้องน้ำในตัวค่ะ ชั้น 2 มีมุมนั่งเล่นพักผ่อน Master Bedroom ได้วิวด้านหน้าบ้าน มีมุมอเนกประสงค์ด้วยค่ะ มีพื้นที่ Walk-in Closet เชื่อมต่อกับห้องน้ำขนาดใหญ่ที่มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ก็จัดฟังก์ชันลงตัว มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนอนเลยค่ะ มาดูส่วนกลางกันบ้างนะคะ พื้นที่รวมกว่า 6 ไร่ อาคารคลับเฮาส์ดีไซน์สวย มาพร้อมฟังก์ชันครบ เหมาะกับการพักผ่อนรองรับทุกกิจกรรมการอยู่อาศัยค่ะ ใครสนใจบ้านเดี่ยวทำเลใกล้ทางด่วนด่านจตุโชติโครงการใหม่จากแสนสิริค่ะ อย่าลืมแวะมาดู 2 โครงการนี้นะคะ